ตักใส่จานเลยค่ะเพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เจอกับสาวนา Channel เข้าครัวนะคะ วันนี้สาวนาจะพามาทำปลานิลผัดขึ้นฉ่ายค่ะ ก่อนอื่นหมวยต้องเอา เนื้อปลามาคลุกกับแป้งก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะใช้เป็นแป้งโกกินะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ที่ใส่นี่เวลาเราทอดจะได้ไม่ต้องติดกันนะคะ ปลาจะได้ไม่เละค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาลงทอดค่ะ ค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เวลาที่เราทอดเนี่ยเราไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ รอให้เขากรอบก่อนนะคะ แล้วเราค่อย คนทีเดียวค่ะ ปลานี้สาวนาก็แล่เอาเฉพาะเนื้อ เอามาทอดนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนที่ทอดเสร็จเลยแล้วกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้หมวยก็ทอดปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะทอดปลาได้เหลืองแล้วก็กรอบอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่เราจะผัดเราก็มาดู ผักที่เราจะผัดกันนะคะ ก็จะมีเห็ดหอมค่ะ กระเทียม ขิงค่ะ ขิงซอย แล้วก็หอมใหญ่หั่นเต๋านะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือขึ้นฉ่ายค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ เราก็ผัดแบบนี้เข้าไปให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้เขาหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกันนะคะ ค่ะ เครื่องปรุงของหมวยก็จะมีเต้าเจี้ยวค่ะ ซีอิ๊วขาว ผงนัวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ เราไปปรุงกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ เราจะผัดเครื่องเขาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาปลาลงค่ะ ค่ะ แล้วหมวยก็จะเอาปลาที่ทอดไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนนะคะ เพราะว่ามันล้นกระทะค่ะ ใส่ผักขึ้นฉ่ายเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนู ปลานิลผัด ขึ้นฉ่ายก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะน่ากินไหมคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้หมวยด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ